ผมนายถวิล เสพบุปผาเกษตรอำเภอค้อวัง มาอยู่ร่วมกับกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านสังนะครับ ของตำบลกุดน้ำใสอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธร กลุ่มนี้ที่ปลูกถั่วมาก็30 กว่าปี นะครับ ก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆการปลูกถั่วนี่จะปลูกถั่วหลังฤดูการทำนา นะครับเป็นถั่วเป็นพืชฤดูแล้งหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ แต่ก่อนก็ยังไม่ได้เป็นกลุ่มแม่บ้านแค่เป็นกลุ่มที่มี การรวมตัวกันเพื่อปลูกถั่วลิสงนี่จำหน่ายให้กับศูนย์ขยายพันธุ์พืช101นะครับซึ่งมี เจ้าหน้าที่จากศูนย์ขยายพันธุ์พืชนี่นะครับมา แนะนำส่งเสริมเพื่อที่จะรับซื้อเมล็ดพันธุ์คืน ได้ปี2 ปีนะครับที่ ศูนย์มารับซื้อคืนหลังจากนั้นเนี่ยศูนย์ไม่ได้มารับซื้อคืน ก็ของ กลุ่ม ก็ได้ไปติดต่อประสานงานกับ พ่อค้าแม่ค้าใน พื้นที่นะครับมารับซื้อ ก็ใหม่ๆก็ได้ราคาดีอยู่แต่ ในช่วงต่อๆไปเนี่ยนะครับดูถั่วจะราคาต่ำลงไปเรื่อยๆ นะครับ ทำให้กลุ่มเนี่ย หาแนวทางที่จะ เพิ่มมูลค่านะครับก็เลยปรึกษาหรือกัน ว่าจะทำไง ก็อยากแปรรูปถั่วลิสง เจ้าหน้าที่เกษตรเราก็ได้มา จัดตั้งเป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านสังหลังจากนั้นก็ได้พาไปอบรมศึกษาดูงานจากกลุ่มผู้ผลิตถั่วและแปรรูปถั่วของบ้านนาเวียงอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่ทำการแปรรูปมาก่อน เพราะในการแปรรูปถั่วนี่นะครับ ก็จะ มีการแบ่งเวรกันนะครับในการแปรรูป ของแต่ละวันแต่ละวันนะครับ หมุนเวียนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสมาชิกก็จะมีงานทำอยู่ตลอดแล้วก็มีรายได้ตลอดนะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความมุ่งมั่นนะมุมานะแล้วก็ เป็นกลุ่มที่มีความสมัครสมานสามัคคีกันดีกลุ่มนี้นี่ก็ถือว่าเป็นกลุ่ม ต้นแบบหรือกลุ่มตัวอย่างอีกกลุ่มหนึ่งของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรของเรา มีการ สืบทอดนะครับไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานเพราะเดี๋ยวนี้สมาชิกใหม่เข้ามาก็เป็นรุ่นลูก นะครับแล้วก็รุ่นหลานก็คือ ทางกลุ่มยังไป ส่งเสริมและถ่ายทอดความรู้ให้กับ เด็กนักเรียนของโรงเรียนด้วยถ้ามีความสนใจอยากมาเยี่ยมชมหรือ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็สามารถมาได้นะครับที่กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านสังตำบลกุดน้ำใสอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรยินดีต้อนรับ ทุกกลุ่มครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อ นางยุพาพรสุดแสวง เป็นสมาชิกกลุ่มแม่บ้านวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรบ้านสัง วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเราจะ มีหลายชนิดด้วยกัน นี่ก็จะเป็นถั่ว คั่วทรายแบบพวง ขายพวงละ 50 บาท ก็จะมี 13 ห่อ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะเป็นถั่วตัด ขายกล่องละ 25 บาทค่ะ ถ้าเป็นกิโลเป็นกิโลละ 160 บาทค่ะ นี่ก็จะเป็นถั่ว ทอดสมุนไพร ไม่มีน้ำตาลค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่รักสุขภาพค่ะ นี้ก็จะเป็นถั่วกรอบแก้วสำหรับผู้ที่ชอบความหวานความมันค่ะ และก็จะเป็นถั่วป่นนะคะ ไว้สำหรับใส่ก๋วยเตี๋ยวค่ะ ปลูกด้วยมือ ทำด้วยใจ ปลอดภัยต่อผู้บริโภค เฮ้
สุภาพรชัยชนะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร สำนักงานเกษตรจังหวัดยโสธร รับผิดชอบงานสถาบันเกษตรกร กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร กลุ่มส่งเสริมอาชีพ และกลุ่มยุวเกษตรกรค่ะ ในส่วนของการดำเนินกิจกรรมและการขับเคลื่อนการดำเนินงานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรในจังหวัดยโสธร และการดำเนินงานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านสัง ตำบลกุดน้ำใส อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร สนับสนุนและขับเคลื่อนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรให้มีความเป็น smart group และ smart product smart group ก็คือมีการบริหารจัดการกลุ่มในรูปแบบคณะกรรมการ มีการบริหารจัดการ ทุนและทรัพยากร มีการระดมหุ้นในการดำเนินกิจกรรม มีการขยายผลต่อยอดผลิตภัณฑ์และวัตถุดิบที่มีในชุมชน เพื่อพัฒนาให้มีเป็นการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ แล้วก็ยกระดับมาตรฐานสินค้า คือสินค้าทุกตัวของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านสังจะได้ รับมาตรฐานอย.มีการจัดสรรผลประโยชน์ให้กับสมาชิกในกลุ่มอย่างเป็นธรรม สิ่งที่ได้นะคะจากการดำเนินกิจกรรมของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรนะคะก็คือ ชุมชนเนี่ยมีแหล่งจำหน่ายผลผลิตนะคะที่ไม่ต้องไปหาตลาดจากภายนอกค่ะคนในชุมชนมีงานทำมีรายได้ค่ะแล้วก็ครอบครัวอบอุ่นค่ะชุมชนเข้มแข็งนะคะแล้วก็พึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรทุกตัวนะคะในที่นี่เนาะจะได้มาตรฐานอย.ทุกตัวค่ะก็คือเป็น smart product ในเรื่องของสถานการณ์โควิดนะคะก็ทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยขายไม่ได้หรือว่าจำหน่ายได้ออกไปข้างนอกไม่ได้ก็ได้มีการบอกว่าให้มีการสร้างเพจนะคะสร้างตลาดออนไลน์หาคนรุ่นใหม่นะคะมาทำในเรื่องของการทำตลาดออนไลน์แล้วก็ บรรจุภัณฑ์ทั้งสติกเกอร์แล้วก็นี้เราก็จะ แนะนำให้กลุ่มนะคะว่าให้มีการพัฒนาในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ว่าจะต้องมีการปรับกลยุทธ์ปรับเทคนิคเพื่อจะให้ตรงกับความต้องการของตลาดแล้วก็แพ็กเกจเราก็ต้องให้มันทันสมัยค่ะแต่ก่อนก็คือจะอาศัย รถที่มารับสินค้าที่นี่อย่างเดียวนะคะก็จะขายเฉพาะในพื้นที่ชุมชนทีนี้ พอมีโควิดเข้ามาปุ๊บก็จะมีเรื่องของการตลาดออนไลน์เข้ามากลุ่มก็ต้องปรับตัวเนี่ยค่ะก็ทำให้กลุ่มเรียนรู้ที่จะต้องใช้เทคโนโลยีค่ะเรียนรู้จะต้องมีการเปิดตลาดจากภายนอก ค่ะแล้วก็ติดต่อเคอรี่ให้มารับเอาที่นี่โดยที่กลุ่มไม่ต้องออกไปข้างนอกค่ะกลุ่มนี้คือเป็นกลุ่มที่ ถามว่าดำเนินกิจกรรมมาตั้งแต่ปี 2530 นะคะคือจากที่ไม่มี ที่ผลิตนะคะสามารถที่จะมาสร้างโรงเรือนโดยใช้เงินทุนในเรื่องของเก็บออมเก็บหอมรอมริบนะคะมาสร้างนะคะแล้วก็เป็นกลุ่มที่ทันสมัยนะคะสามารถที่จะผลักดันตัวเองจากกลุ่มที่เป็นแม่บ้านจริงๆนะคะแม่บ้านจริงๆผลักดันจนทุกวันนี้เป็นกลุ่มที่มีความเป็น smart group ได้แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทุกตัวเป็น smart product ค่ะคือเป็นกลุ่มที่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงค่ะยอมรับการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาค่ะ